สวัสดีค่ะ พบกับรายการถามตอบคลายปวดนะคะ วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามท่านที่ปรึกษาเข้ามาในช่องทางเอ่อ Facebook หรือว่าช่องทาง ไลน์ นะคะ ท่านใดที่ต้องการให้เราทำคลิปตอบคำถามแบบนี้นะคะ เพื่อจะได้เป็นแนวทางความรู้นะ เบื้องต้นที่เราจะ เอ๊ะ เราต้องทำการดูแลตัวเองยังไง หรือต้องไปหาใครหรือต้องระวังอะไรบ้างนะ ก็สามารถพิมพ์รับนะ สิบสาม คำถาม มาที่ช่องทางนี้ค่ะนะ มาที่ช่องทาง ไลน์ นะ พิมพ์ว่าขอรับ สิบสาม คำถาม หรือว่าทักแชท ใครดูผ่าน Facebook อ่ะ ก็ทักแชท Facebook มาว่าขอรับ สิบสาม คำถามนะคะ เพื่อให้เราตอบคำถามเป็นข้อมูลในรายการถามตอบคลายปวดนะคะ โอเค ส่วนท่านใดต้องการมานัดหมายที่คลินิกโทร สองเบอร์นี้เท่านั้นนะ แล้วที่สำคัญเราอยู่คลินิกนี้คลินิกเดียวและไม่มีสาขานะคะ ไม่มีสาขานะ โอเค ไป มาดูเคสนี้กันค่ะ ใครที่มีอาการปวดขา ปวดขา ปวดสะโพก ปวดหลังไม่หายสักที เกิดจากอะไรนะคะ เคสนี้มีเอ็กซเรย์มาให้ เป็นภาพเอ็กซเรย์ มาดูทีละข้อทีละประเด็นกัน นี่อายุ สามสิบเจ็ด น้ำหนัก หกสิบเอ็ด สูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะคะ เคยหนักมาแล้ว หนึ่งร้อย กิโลมาก่อนนะ ซึ่งถ้าเกิดคนที่เคยน้ำหนักเยอะมากๆเนี่ยนะฮะ คือน้ำหนักที่เยอะเนี่ยมันจะมีแรงกระทำต่อเจ้าตัวหมอนรองกระดูกและตัวข้อต่อกระดูกอันเนี้ยนะคะ อาชีพลักษณะการทำงานคืออะไร เดี๋ยวเราจะขีดเป็นอันนี้ดู ยืนนาน ยืนนานนะฮะ ยืนขายขนมนานทั้งวันยกของหนักเป็นประจำ ทีเนี้ยการยืนนานๆ มันจะทำให้กล้ามเนื้อหลังสะโพกขาทำงานหนักอยู่แล้วค่ะ ถึงแม้เราไม่ได้ขยับอะไรเยอะเนาะ ยกของหนัก ทีนี้เรายกของหนักก็ต้องอยู่ด้วยว่าเวลาเรายกของหนักท่าทางในการยกอ่ะของเราอ่ะทำได้ถูกต้องไหมนะคะ ซึ่งก็มีภาวะที่มันจะกระตุ้นเรื่องของตัวหลังล่างเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ ท่าทางพฤติกรรมในชีวิตประจำวันเนาะ ตอนนี้นะคะเขาปวดขา ซึ่งเขาปวดขามา สามถึงสี่ เดือนแล้วนะเคสนี้ เริ่มปวดแล้วก็เดือนนี้เริ่มปวดหลังแสดงว่าอะไร ปวดขาก่อน ปวดขาก่อนแล้วค่อยปวดหลังนะ ก่อนหน้านี้ไปหักโหมออกกำลังกายมาค่ะ และขายของยืนนานมาตลอด หักโหมออกกำลังกายเนี่ย มันถ้าเกิดเราออกผิด เราออกผิดออกไม่ถูกต้องอะ มันก็จะทำให้เรามีอาการบาดเจ็บได้นะคะเนาะ เพราะว่าหลายเคสเลยที่แบบพอมีอาการปวดหลังแล้วอะจะไปออกกำลังกาย คิดว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นทางแก้ไขนะฮะ ซึ่งบางครั้งนะถ้าเกิดเราออกกำลังกายผิดอะยิ่งจะทำให้เราบาดเจ็บมากกว่าเดิมนะคะ แล้วเขาก็เริ่มปวดขารุนแรง เริ่มปวดขารุนแรงมาก่อนมีปวดสลักเพชรด้วยค่อยมาปวดหลังก็คือว่าเขาจะปวดที่ตรงแถวก้นสลักเพชรตรงเนี้ยก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่ายืนนานมากๆเนี่ยกล้ามเนื้อแถวบริเวณสะโพกแถวก้นเนี่ยมันจะทำงานเยอะนะเพราะว่ากล้ามเนื้อตรงช่วงนี้ค่ะเขาจะทำงานหน้าที่ในการเหยียดสะโพกนะคะนะแล้วก็อยู่ในท่าที่แบบนิ่งๆนานๆนะกล้ามเนื้อมันจะเกร็งและตึงอยู่แล้วนะคะ อาการนี้เป็นครั้งแรกอ่ะ เขาบอกว่าปวดมากมา สามถึงสี่ เดือนแสดงว่า ปวดก่อนคือมีอาการปวดมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะแต่เพิ่งมาปวดมากๆอ่ะ สามถึงสี่ เดือนนี่เองถ้าเกิดเรามีอาการปวดเรื้อรังอะค่ะ เกินสามเดือนถือว่าเรียกว่าเรื้อรังแล้วนะคะและถ้าเกิดมันเป็นแค่กล้ามเนื้อถ้าเกิดมันเป็นกล้ามเนื้อ โดยปกติมันไม่ควรจะเกินแบบเดือนหนึ่งมันควรจะต้องหายอะเออเอาจริงๆนะถ้าเกิดเป็นแค่กล้ามเนื้อนะ ภายใต้เงื่อนไขว่าเราปรับพฤติกรรมแล้วดูแลตัวเองได้อย่างเหมาะสมด้วยนะ ท่าทางที่กระตุ้นอะไม่มี แต่ปวดทุกท่าเลยปวดขาตลอดเวลาอันเนี้ยเราต้องอืมเวลามามามาเจอกันนะสมมุติว่าไปหาคลินิกที่ไหนก็ได้หรือมาเจอโดยเฉพาะมาเจอเราเนี่ย เราต้องตอบคำถามให้ได้ว่าอยู่ท่าไหนกระตุ้นมากที่สุด ยืนเดินนั่งนอนท่าไหนปวด pain scale เต็มสิบและปวดเต็มสิบ และท่าทางไหนเนี่ยที่ทำให้อาการปวดลดลง จากปวดเต็มสิบอ่ะมันเหลือห้าหรือเหลือหกอ่ะก็ถือว่าลดลงแล้วต้องหา พฤติกรรม ท่าทางนั้นน่ะให้เจอ เพราะอะไรเพราะมันจะเป็นข้อมูลนะคะในการที่เวลาเราไปซักประวัติ หรือให้คำเขาเรียกว่าเวลานักกายภาพซักประวัติอะค่ะเขาจะ ถามนะซึ่งอันนี้เป็นมันเป็นอะไรซึ่งมันจะเป็น key message นะคะของอาการนะเพราะฉะนั้นเราต้องหาอาการเราให้เจอคือเราปวดทุกท่าแหละแต่มันต้องมีท่าไหนที่ปวดเยอะสุดแล้วมีท่าไหนที่ปวดน้อยที่สุดถึงไม่ทำให้อาการมันหายไปเลยนะต้องหาให้เจอ เพราะถ้าเกิดเรายังมีท่าทางที่ ปวดมากสุดและปวดน้อยสุดอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะ ว่าโอเคมันมีบางท่าทางที่ทำให้เรามีอาการปวดน้อยลง นี่คือสัญญาณที่ดีนะคะ โอเคเมื่อเมียแล้วก็เขาบอกว่าทำการรักษามาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ครั้ง ทีเนี้ยยี่สิบ ครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าความถี่เป็นยังไงแล้วก็ ทำการรักษาอะไรบ้างนะคะยืดกินยาบ้างยืดเหยียดเองบ้างมีปวดมากปวดน้อยโอเคค่ะอันนี้เข้าใจอยู่เนาะโรคประจำตัวก็คือเคยผ่าเคยเป็นมะเร็งไทรอยด์แต่ผ่าตัดไปแล้วนะคะ ประวัติก็ผ่าผ่าข้อสองรอบนะคะ ผ่าไทรอยด์ถุงน้ำดีอันนี้ก็ไม่ไม่เกี่ยวกับอาการที่เป็นณปัจจุบันนะคะโอเคแต่ทีเนี้ยข้อมูลตรงนี้ที่เป็นเรื่องมะเร็งอ่ะเวลาเราไปคลินิกกายภาพนะโดยเฉพาะมาที่คลินิกเราอ่ะ ถ้าเรารู้ว่าประวัติคนไข้เคยเป็นมะเร็งและผ่าตัดมาแล้วนะถึงจะแม้แม้แต่เจ็ดปีที่แล้วนะคะต้องมีใบเขาเรียกว่าใบยืนยัน confirm จากคุณหมอว่าหายแล้วมันไม่มี recurrent แล้วนะคะเราถึงจะลงเครื่องมือทางกายภาพให้ เพื่ออันนี้เพื่อความปลอดภัยของคนไข้เพราะว่ามะเร็งคือข้อห้ามในการใช้เครื่องมือทางกายภาพในการรักษานะคะ โอเค อ่ะเดี๋ยวขอ ไปอันถัดไป มาต่อนะคะเคยรักษาอาการนี้อย่างไรบ้างกายภาพมาสารพัดเครื่องมือเลยค่ะแสดงว่าอะไรแสดงว่าเมื่อกี้ที่บอกทำกายภาพมาเนี่ยเป็นการใช้เครื่องมือการใช้เครื่องมือคือการใช้โอเคเครื่องมือทางกายภาพเนี่ยเป็นมาเขาจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้กระบวนการการบาดเจ็บมันซ่อมแซมได้เร็วขึ้นนะ ลดอาการปวด เพิ่มการไหลเวียนของเลือดเพิ่มกระบวนการการซ่อมแซมลดการตึงตัวทำให้คลายตัวได้ดีขึ้นแต่โฟกัสที่ขาและสลักเพชรนะเขาบอกโฟกัสแค่ขากับสลักเพชรมา ยี่สิบ ครั้งเพิ่งมาดึงหลังสองครั้งนะคะ เมื่อวัน ที่ สิบเก้า กับ ยี่สิบห้า แล้วก็ทำการฝังเข็ม ทุกวันจันทร์มาสามอาทิตย์อาทิตย์ละครั้ง ถ้า ภายใต้เงื่อนไขเดิมถ้าเกิดเราทำมาสามอาทิตย์แล้ว แล้วมันใช่สำหรับเราอาการปวดเราจะค่อยๆดีขึ้นและดีขึ้น เพราะสามอาทิตย์ก็ถือว่ามันต่อเนื่องอยู่นะ แต่อันนี้ยังไม่ดีขึ้นถูกไหมแสดงว่าอะไรแสดงว่าสาเหตุที่ที่มันเป็นต้นตออ่ะมันยังไม่ถูกแก้มันก็เลยยังไม่หายนะฮะ การรักษาตอนนี้ก็รักษาต่อเนื่องตลอดแต่ยังไม่หายปวดเลยค่ะอย่างที่บอกไป ถ้ามันใช่อาการมันจะค่อยๆดีขึ้นแล้วค่ะ นะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่มันก็ยังปวดเหมือนเดิม ต้องหาให้เจอว่าอะไรที่เรายังไม่แก้ ต้องหาให้เจอว่าอะไรที่เรายังไม่แก้นะฮะ โอเคอาการนี้คุณหมอเคยวินิจฉัยว่าอะไรเขาบอกว่าไปหาหมออายุรกรรมสามเดือนให้ยามากินนะคะโอเคปวดจนนอนไม่ได้นะคะก็ก็สงสัยเรื่องเอ่อการปวดจากเส้นประสาทนั่นแหละก็ให้ยากาบ้ามากินเนาะแล้วก็ไปตามคลินิกกระดูกมาหลายคลินิกผ่านมาสามเดือนกว่า เพิ่งมาเจอคลินิก ที่เอ็กซเรย์หลังให้ เอาจริงๆถ้าเกิดปวดเรื้อรังมานานมากๆนะ ข้อมูลเบื้องต้นที่คนไข้ควรจะต้องได้รับก็คือว่าการเอ็กซเรย์เพื่อดูโครงสร้างของกระดูกเนาะ ก็โอเคได้เอ็กซเรย์สองครั้งเมื่อวันที่สิบเก้ากับวันที่ยี่สิบห้านะคะ โอเค ประวัติในอดีตเคยล้มก้นกระแทกมาหนึ่งครั้งเมื่อห้าปีที่แล้วโอเคค่ะแต่ณตอนนั้นอาการไม่ได้รุนแรงอะไรเนาะ อ่ะโอเคส่งเอ็กซเรย์มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อยากรักษาให้หายโอเคอันนี้เข้าใจนะคะ มา ขอลดนี่ดูก่อนแล้วมาดูเอ็กซเรย์กัน เอ็กซเรย์ ขออนุญาต ดูภาพนี้ก่อนแล้วกัน ภาพนี้ แป๊บนึงนะ ภาพเอ็กซเรย์ภาพนี้ค่ะเป็นภาพยืนตรงเนาะหันหน้า เขาถ่าย เอ พี นะเขาเรียกว่า เอ พี นะคะ เราจะเห็นว่า เคสนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องระบบสมดุลระบบเขาเรียกว่าสมดุลลำไส้ระบบขับถ่ายนะคะเพราะว่าเห็นอันนี้ไหมอ่ะ ปองปองเนี่ย ปอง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 ที่มันที่มันเป็นประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยประมาณประมาณอันนี้คือที่อยู่ของลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่ มี แก๊สเกิดขึ้น คือไอ้ดำๆมันก็คือลมแก๊สเกิดขึ้นจากอะไรแก๊สก็เกิดขึ้นจากการหมักหมม ของแบคทีเรีย นะฮะ ตัวที่ไม่ดีทำให้เกิดแก๊ส พอมันเกิดแก๊สเกิดขึ้นมีภาวะท้องผูกแล้วมันเกิดแก๊สได้ไงอะ คือมันต้องมีของเสียข้างค้างไงคือท้องผูกหรือว่าถ่ายไม่ออกถ่ายไม่สุดถ่ายไม่หมดทำให้เจ้าตัวแบคทีเรียมันมันบ่มเพาะเกิดเป็นแก๊สขึ้นมาพอเกิดเป็นแก๊สขึ้นมาแล้วไงต่อ มีผลค่ะ มีผลแบบนี้ ตรงนี้เป็นที่อยู่ของกระบังลม เอาวาดวาดประมาณนี้นะเป็นที่อยู่ของกระบังลมประมาณนี้นะประมาณนี้นะแล้วก็ตรงนี้เป็นอุ้งเชิงกรานประมาณนี้นะ ถ้า เรา มีปัญหาเรื่องท้องผูกอะค่ะโดยโดยปกติเวลาเราหายใจอะค่ะ หายใจเข้าเนี่ยกระบังลมเนี่ยเขาจะเคลื่อนตัวลง นะคะ แล้วก็อุ้งเชิงกรานก็จะเคลื่อนตัวลงเวลาเราหายใจออกอะค่ะกระบังลมเขาก็จะเคลื่อน return เคลื่อนตัวขึ้นประมาณนี้ก็คือเป็นระยะที่เคลื่อนประมาณนี้นะคะเคลื่อนขึ้นลงประมาณนี้อันนี้เอาคร่าวๆนะ มันก็จะมีการขยับของกระบังลมและอุ้งเชิงกรานที่สัมพันธ์กัน แต่ถ้าเกิดเรามีภาวะท้องผูกอะค่ะโดยปกติสมมติว่าถ้าเกิดเราเราเราท้องไม่ผูกใช่ไหมเราเราเคลื่อนเคลื่อนได้เท่านี้สมมุตินะเราเคลื่อนได้เท่านี้แต่พอเรามีภาวะท้องผูกอะค่ะมันเคลื่อนได้นิดเดียว มันมันขึ้นลงได้นิดเดียวอะกระดึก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 อย่างเงี้ยมันมันมันเคลื่อนได้ไม่ไม่โฟอย่างเงี้ยค่ะแทนที่มันจะโฟขึ้นโฟลงนะคือมัน มันขยับได้ไม่เยอะ แกนกลางลำตัวข้างในมันก็ตึงมันก็เกร็งอะค่ะนะซึ่งอันนี้ต้องไปปรับสมดุลลำไส้ระบบขับถ่ายด้วยนะคะจากภาพภาพนี้นะ โอเค ไป อันนี้ภาพเอ็กซเรย์เมื่อตอนเมื่ออันนี้น่าจะเมื่อวันที่สิบเก้าเนาะ เห็นไหมด้านข้างก็ยังเห็นลมเลยเนาะเมื่อวันที่สิบเก้านี่เป็นภาพเอ็กซเรย์ก็ ที่วงมาคือหมอเขาสงสัยว่ามันมันตีบแคบ หรืออะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะที่หมอสงสัยเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกอันนึง ที่เป็นวันที่ โอเค อันนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้าเดือนกุมภานะคะ ถามว่า แนวกระดูกสันหลังค่อนข้างตรงมากเลย ไม่ค่อยมีความโค้งเลยอะไม่ค่อยมีความโค้งเลยเนี่ย ตรงมากโดยปกตินะวาดคร่าวๆมันควรจะต้องมีความโค้งอะไรประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะคะ นี่เป็นรูทางออกของเส้นประสาท อันนี้รูทางออกของเส้นประสาทนะคะ ตรงเนี้ยมันเห็นแค่รูนะ ว่า มันแคบมันกว้างนะคะ แต่มันมองไม่เห็นว่าเส้นประสาทที่อยู่แถวๆเนี้ยมันมีการโดนกดทับอะไรหรือไม่ มองไม่เห็นหมอนรองกระดูก ซึ่งตรงนี้เป็นที่อยู่ของหมอนรองกระดูก เราไม่รู้ว่าหมอนรองกระดูกเนี่ยมันมีการปิ้นเคลื่อน มาหรือไม่เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะภาพเอ็กซเรย์มันดูไม่ได้ แต่ถ้าถ้าคุณหมอเขามีการตรวจประเมินเบื้องต้นเขาก็ต้องมีการ ยกแข้งยกขาตรวจกำลังกล้ามเนื้อตรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องมีการเช็คกล้ามเนื้อแถวๆนี้ด้วยนะ แถวหลังแถวสะโพกเนี่ยว่ามีการตึงตัวหรือเกร็งตัวไหมแล้วต้องดูกล้ามเนื้อในส่วนของกล้ามเนื้อ ขาด้วยว่าเป็นยังไงนะคะ ตรวจ nerve tension ด้วยว่ามีภาวะการตึงตัวของเส้นประสาทนะร่วมด้วยหรือเปล่านะคะ ซึ่งอันนั้นเนี่ย มันเป็นการตรวจประเมินทางกายภาพ อย่างละเอียดเพื่อที่จะสืบเสาะหาสาเหตุว่าเฮ้ยอาการที่คนไข้เป็นอ่ะแล้วไม่หายสักทีอ่ะมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ ที่แน่ๆเลยอ่ะเราว่า ชุดความรู้ที่คนไข้เอาไปดูแลตัวเองอ่ะ น่าจะ ต้องมีอะไรเสริมนะต้องมีอะไรเสริมนะคะ อย่างแรกเลยควรได้รับการตรวจประเมินทางกายภาพอย่างละเอียด เพราะอะไรเพราะว่าเป็นมานานละ สี่เดือนและไม่หายสักทีแล้วรักษามากายภาพยี่สิบครั้งและ นะฮะ แล้วก็ไม่หายอ่ะแปลว่า สาเหตุที่เป็นอ่ะมันยังไม่ถูกแก้ นะคะ ชุดความคำคำว่าชุดความรู้ทางกายภาพอย่างละเอียดคืออะไร คือเรื่องประคบลดปวดที่ต้องเอาไปดูแลที่บ้านต้องประคบให้ถูกนะคะ เรื่องการฝึกเราว่าต้องฝึกตั้งแต่เรื่องการหายใจคือต้องต้องมีการเช็คตั้งแต่เรื่องการคุณภาพการหายใจอ่ะเป็นยังไง นะการหายใจเวลาฝึกมันมีทั้งการฝึกหายใจเพื่อผ่อนคลายและฝึกเพื่อการออกกำลังกายนะคะต้องฝึกแกนกลางลำตัวให้แข็งแรง นะ แล้วค่อยไปฝึกกำลังกล้ามเนื้อแขนขาอันเนี้ยแกนกลางลำตัวน่าจะวีคมากๆและน่าจะมีการตึงตัวของเส้นประสาทที่ค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าปวดทุกท่าเลยยืนแป๊บเดียวก็ปวดนะแต่ก็ดูจากโครงสร้างของกระดูกโอเคแหละหลังหลังเขาตรงอ่ะแต่ว่ายังไม่เห็นภาวะกระดูกเคลื่อนที่ชัดเจนนะคะถ้าเกิดเราต้องการแบบ เอ่อสงสัยว่าเป็นอะไรที่หลังหรือเปล่าเนี่ยแนะนำให้ทำ เอ็ม อาร์ ไอ เราก็จะเห็นเรื่องโครงสร้างของหมอนรองกระดูกเพิ่มเรื่องโครงสร้างของเส้นประสาทเพิ่มตรงนี้ค่ะไอ้แดงๆเนี่ยหมอนรองกระดูกเราก็จะเห็นว่าเป็นยังไงเนาะแล้วเส้นประสาทเนี่ยมีการกดทับอะไรหรือเปล่าอะไรยังไงหรือเปล่านะคะ เออถ้าเกิดครั้งหน้าไปพบคุณหมอค่ะ ถามคุณหมอเขานิดนึงว่าอาการที่เราเป็นอ่ะ จริงๆเราเป็นอะไรกันแน่นะแล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าเราเราเราเป็นเรื่องของเอ่อมีการกดทับของเส้นประสาท ถามเขาไปเลยว่า เราเป็นที่หมอนรองกระดูก หรือเราเป็นที่กระดูกเคลื่อนหรือเราเป็นช่องโพรงไขสันหลังตีบแคบ เป็นอะไรนะฮะ ให้คุณหมอช่วยช่วยบอกนิดนึงนะฮะเขาจะได้ตรวจประเมินเพิ่มเติมเนาะ แล้วก็ เรื่องชุดความรู้ทางกายภาพต้องได้ต้องได้ต้องได้เพิ่มนะคะแปลว่า มันยังขาด ถ้าเกิดเราได้ได้ได้ชุดความรู้ทางกายภาพที่เหมาะกับเราอย่างที่เราเล่าไปทั้งหมดแล้วอะอาการมันจะค่อยๆดีขึ้นและดีขึ้นค่ะ นะคะโอเคสำหรับเคสนี้นะแนะนำตรวจประเมิน เพิ่มเติมอย่างละเอียด ไม่ว่าจะทำ เอ็ม อาร์ ไอ หรือว่าตรวจประเมินทางกายภาพระบบกระดูกเขาเรียกว่าตรวจเรื่องกระดูกและกล้ามเนื้อตรวจเรื่อง nerve tension นะการตึงตัวของของเส้นประสาทเป็นยังไงนะคะแล้วก็ควรที่ต้องต้องได้รับ home program เรื่องการไปดูแลตัวเองที่บ้านเพราะว่าที่ทำมาทั้งหมดอะมันเป็นเขาทำให้ใช้เครื่องมือหรือฝังเข็มนะคะเราต้องได้ รับความรู้เรื่องการประคบลดปวดนะคะถ้าเกิดเราปวดบวมแดงร้อนเนี่ยมีการอักเสบประคบเย็นแล้วพักก่อนอย่าเพิ่งออกกำลังกายนะแต่ถ้าเกิดมันปวดตึงปวดล้างปวดเรื้อรังมันไม่มีทรายอักเสบไม่มีบวมแดงร้อนเนี่ยค่ะอันนี้ประคบร้อนแล้วก็ยืดเหยียดพร้อมเพิ่มความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวให้แข็งแรงก่อน นะคะเอาแกนกลางลำตัวให้แข็งแรงก่อนแล้วค่อยไปฝึกความแข็งแรงของระยางแขนและระยางขานะฮะถ้าเราได้รับชุดความรู้ที่เหมาะสมกับเราแล้วเราไม่มีการกดทับของเส้นประสาทอะค่ะนะอาการปวดเราจะค่อยๆดีขึ้น ภายในหนึ่งเดือนเนี่ยต้องรู้เรื่องและมันต้องค่อยๆดีขึ้นและดีขึ้น นะคะ โอเคค่ะอ่ะอันนี้เราน่าจะ ได้ไอเดียเนาะในการที่จะไปดูแลตัวเองเพิ่มเติมนะคะโอเคสำหรับท่านใดนะที่ต้องการให้เราทำคลิปตอบคำถามแบบนี้นะให้พิมพ์ขอรับสิบสามคำถามส่งมาที่ ไลน์ ไอ ดี นี้หรือว่าทักแชท Facebook ก็ได้นะใครดูจาก Facebook ก็ทักแชทมาแต่ถ้าใครดูจาก YouTube ก็ทัก ไลน์ ไปนะคะส่วนท่านใดที่ต้องการมาตรวจประเมินที่คลินิกเรามีนักกายภาพนะดูแลทางด้านกระดูกสันหลังและอาการปวดหลังนะคะ โดยเฉพาะก็โทรนัดหมายที่เบอร์คลินิกสองเบอร์นี้เท่านั้นและราชพฤกษ์คลินิกกายภาพบำบัดมีสาขาเดียวไม่มีสาขาอื่นและอยู่ในกรุงเทพที่เดียวเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้หวังว่าคลิปนี้ค่อนข้างยาวนิดนึงน่าจะมีประโยชน์กับใครหลายคนที่มีอาการคล้ายๆกันเนาะและวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ